ไก่กินหมดแล้ว
สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับชีวิตเกษตรกรเลี้ยงไก่นะครับ เลี้ยงไก่พันไข่นะครับ
เอาเอาไว้ก่อน เอาไว้บนรถนะเอาไปใส่รถเลย
เลี้ยงเลี้ยงกินเองนะครับ เหลือก็ขายนะครับ โทษนะครับ ชื่ออะไรครับ
ชุดกีฬาจ้า
พจลาเลี้ยงกี่ตัวครับเนี่ย
เลี้ยงร้อยตัวเหลืออยู่แค่นี้ละค่ะ
เออออกวันหนึ่งประมาณกี่ฟองครับ
ยี่สิบฟองจ้ะ
อ๋ออ๋อออกน้อยเนาะ
จ้ะ
มันเหลือถึงห้าสิบตัวไหมเนี่ย
เนี่ยประมาณหกสิบค่ะ
อ๋อทำไมมันออกน้อยแท้
ประมาณหกสิบตัวครับตอนนี้
นะ
ตอนนี้ไข่มันเริ่มไข่เริ่มเริ่ม เริ่มลดน้อยลงเพราะมันขาดอาหาร
อ๋ออ๋อ อ๋ออาอายุมัน
มันต้องการโปรตีน
อายุมันเยอะแล้วเนาะมันก็เลย
ไม่ยังยังไม่อายุเยอะครับเพิ่งจะไม่ถึงปี
เลยครับ อ๋อ อืม
แต่ตอนนี้มันต้องต้องการโปรตีนโปรตีนหาหายาก
อ๋อแต่ แต่อาหารอาหารไม่ค่อยมีใช่ไหม
ครับผม
โอ้ขาดอาหาร
<laughs>
<laughs> ขาดอาหา
ไข่เริ่มลดน้อยลง
ร
มันไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้กินข้าวข้าวเปลือกแล้วก็หลับ
เออ ครับ อ๋อ
เราต้องประหยัดหัวอาหารนะตอนนี้หัวอาหารแพง
ครับครับครับ โอ้หัวหารแพง
กระสอบละห้าร้อยกว่า
อ๋อก็เลยเลี้ยงไปตามวิถีธรรมชาติก่อนเนาะตอนนี้เนาะ
ครับผมใช่หาให้หากินธรรมชาติก่อน
อ๋อบริเวณกว้างอยู่หรอก
ผมปลูก ปลูกหญ้าเนเปียไว้ด้านหลัง
อ๋อ มีหญ้าอ๋อ
อ่า ประมาณครึ่งงาน
อ๋อหญ้าเนเปีย มันไปหากินหญ้าเนเปียเหรอครับ
ไม่ผมต้องตัดมาให้มันกินเอง
อ๋อ
ผมไม่หาตัดมาให้มันกินเองครับ
ครับผมครับผมเอาเอา
เลี้ยงแหนแดงเอาไว้ตรงนี้ก็ไก่เข้าไปลุยหมดเลย
ว่า
ฮ่า
<laughs>
แหนแดงนี่โปรตีนสูง
เอาละอืมโอเค โอเค ก็เป็นวิถีชีวิตนะครับ เลี้ยงไก่ไข่แล้วก็เหลือกินก็เอาไปขายตลาดนัดนะครับ แผงหนึ่งก็ร้อยยี่สิบบาทนะครับอ่าโอ้เยอะเอาละวิถีชีวิตชนบทครับ เลี้ยงไก่พันไข่ไว้กิน เหลือกินก็ขาย มีอยู่ประมาณห้าสิบตัว
มีใบโตเบอร์ศูนย์ผมขายถึงใบไอ้แผงร้อยห้าสิบครับ
โอ้ถึงโอ้ราคาถึงร้อยห้าสิบเลยเหรอครับ
ครับผม
อ๋อ
แต่ว่าตอนนี้เริ่มเริ่มเล็กลง แต่ไข่ของผมเป็นไข่อินทรีย์ครับ
อ๋อ ครับครับอ๋ออินทรีย์โอ้แย่งกันกินใหญ่เลยครับอ้าวไอตัวนั้นมาไงนั่นมันพันธุ์อะไรนั่นมานั่นน่ะไอสีดำน่ะ
เป็นไก่ไก่บ้านครับ
พันนอกสายตาเนี่ยนี่ตัวนี้อืมมาตีเขาอีกต่างหากโอเคโอเคเดี๋ยวขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณนะครับ
ครับผมครับ
ครับ สวัสดีครับ เป็นเกษตร ผสมผสานนะครับ พออยู่พอเพียงพออยู่พอกินนะครับ ทั้งเลี้ยงไก่เลี้ยงกบนู่นนี่บอกกบนะครับ เลี้ยงกบด้วยนะเห็นไหม กบ กบกบกบ กบกบเลี้ยงกบ
สมุนไพรก็อยู่ในนี่ กระชาย อันนั้นพี่ดาวมันเพิ่งเอามาปลูกนะกล้วย
มีทุกอย่างครับ
กล้วยเทศ
พออยู่พอเพียงนะครับ เลี้ยงกบเลี้ยงไก่ นะครับ ปลูกต้นไม้ อะไร ต้นมะกอกยักษ์ ลูกหล่นเต็มเลยมะกอกยักษ์ บรรยากาศน่าอยู่นะครับ ต้นไม้ ต้นสัก เยอะแยะไปหมดนะครับ ครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณนะครับ ช่วยติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันนะครับ สวัสดีครับ